อาจารย์แอร์จอมขวังเวทสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับเล่าเรื่องสักในอดีต
สมัยก่อนนะฮะการสักเสกเลขยันต์มาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วครับนะฮะสมัยก่อนเขาสักแค่ขาดำ นะฮะสักยันขาดำสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีการสักนะฮะก็มีการแบบว่าคนเรือเขาวิ่งเรือนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็โดดลงน้ำผ้าขาวม้าก็เปื่อยแล้วฮะเสร็จเรียบร้อยก็หันมาสักนะฮะแก้ผ้าโดดลงน้ำลงท่าได้ขาดำสักขาดำสมัยก่อนโบราณฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาผสมว่านผสมยามาอีกก็มีการสักเสกเลขยันมาเรื่อยฮะอาจารย์ที่ดังๆ9ยอดที่สัก9ยอดการสักเสกเลขยันก็แพร่มาเรื่อยๆที่ผมสักนี่มาสักมาจากไอ้เขมรผมไปเรียนวิชามาจากกรุงพนมเปญเขมรลาบพัตบองวัดนครธมโฮลันดีครับนะที่ผมไปเรียนวิชาด้วย9 ปี 9 เดือนก่อนที่เสร็จแล้วก็อายุ10 กว่าถ้าที่สักมานะครับนะสักให้เต็มหน้าเต็มตัวเลยครับสักหน้าสักหัวเป็นการสักมงกุฎพุทธเจ้าฮะสักที่หน้าเป็นสักไอ้พุกฤาษีพ่อแก่ทั้ง9ยอดณ108ตามโบราณโบราณมาครับสมัยก่อนสักสมัยก่อนใช้ขี้มินหม้อดูขี้หม้อผสมน้ำว่านน้ำยาก็มาสักสมัยก่อนยังไม่มีหมึกเลยครับสักตั้ง 4-5 คนสักเสร็จเรียบร้อยก็โยนลงถีบลงก็มีหอกมีดาบมีนั่นเลยครับหลุมกว้านยานี่นั่นฮะไปสลบเป็นวันฮะสักทั้ง4คนครับมัดแข้งมัดขาสักเลยครับสักวันเดียวให้จบก็ทรมานเหมือนกันก็อาจารย์ก็สอนวิชาให้อักขระขอมไทยคาถาอาหัวใจ108นะฮะถอดมาจากพระธรรมพระสวดพุทธมนต์นะฮะสวดพระถอดมาจากพระปริตอย่างอักขระเลขยันอย่างอาหัวใจโยจักขุมาหัวใจอาเสวนาหัวใจยางกิจหัวใจกรณีหัวใจวิปัสสิทหัวใจวิรูปักเขหัวใจธรรมจักรหัวใจชินบัญชรถอดออกมาจากนั้นหมดนะครับทุกวันนี้จะเน้นหนักสักแค่4ตัวหัวใจคุกและคณะสำเร็จแค่นั้นเองครับสักน้ำมันหัวใจคุกเป็นทางมหาเสน่ห์
หัวใจคุกเนี่ยนะฮะเลยนอกจากอาจารย์คนเดียว
ไม่มีหัวใจคุกไม่มีคนผมเรียนวิชามาเยอะแยะแล้วผมไปติดคุกมาฮะผมก็ถามตามีอะไรดีว่างั้นบอกไม่มีอะไรตอนแรกบอกไม่มีนะเอาไปมาผมเอาชนะใจเขาให้ได้แกก็ใจอ่อนแกบอกเลยบอกว่าผมบอกมีวิชาบอกนี่จะให้วิชาเลยหัวใจคุกผมก็ตกใจสิครับคำว่าหัวใจคุกผมเรียนวิชามา7ย่านน้ำแล้วฮะจากหัวใจ108คาถา108หัวใจคุกผมไม่เคยมีได้ยินเขาก็ถ่ายทอดให้ผมมาเลยครับ นะฮะสักหัวใจคุกนี่เป็นทางเมตตามหาเสน่ห์ทำให้คนรักเหมือนคนเราติดคุกเนี่ยแต่ไล่ก็ไม่ตีก็ไม่ไปผมเคยสักให้ลูกศิษย์นะฮะคนชื่อแหม่มนะฮะที่ประสบความสำเร็จทุกวันนี้ผมก็ได้กินได้อยู่กับเขาทุกวันนี้ฮะมีผัว8คนมีบ้าน8หลังคอนโดอีก4หลังมีได้อย่างไงผมก็ไม่น่าดูติดทุกคนนะฮะใครเอาแล้วติดรักหลงไหลให้เงินให้ทองให้บ้านให้รถให้ทุกถึงอย่างสักหัวใจคุกเดียวเอาแล้วติดแต่ผมไม่สักหมึกนะฮะหัวใจคุกเนี่ย ผมสักแต่น้ำมันเดี๋ยวคนอื่นเขารู้วิชาที่ผมหวงกว่าจะได้มาแค่สักแค่4ตัวครับทุกวันนี้เรื่องเสน่ห์ต้องสักหัวใจคุก